แถลงการฉบับที่ 7 พระอาการสมเด็จพระสังฆราชโดยรวมทรงตัวคณะแพทย์ถวายพระโอสถและดูแลอย่างใกล้ชิดผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบวรเตือนสังคมตั้งสติอย่าเชื่อข่าวลือที่ไม่เป็นสิริมงคล นครบาลถกคลี่ปมสังหารเอ็กตัดเรื่องยาเสพติดมุ่งสืบหักวงการพระเครื่องและปัญหาขัดแย้งพร้อมเปิดจดหมายตัดพ้อแม่และเมียโยงถึงพันตำรวจโทสังกัดปคม.พบศพวิศวกรปตท.คนไทยรายที่ 5 จากเหตุเครื่องบินลาวตกแล้วครอบครัวยืนยันใช่ผู้ตายด้านปตท.เตรียมเช่าเหมาลำบินไปรับกลับบ้านพรุ่งนี้เตรียมตั้งชื่อปั๊มน้ำมันในลาวเป็นชื่อ3วิศวกรเพื่อเป็นเกียรติประวัติ เคี่ยวข่าวให้ข้น ค้นข่าวให้เข้มกับข่าวข้นคนเนชั่น
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ข่าวข้นคนเนชั่นในค่ำคืนนี้นะฮะวันปิยมหาราชวันนี้นะครับ
ใช่ครับ
23 ตุลาคมนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่เรารำลึกถึงองค์พระมหากษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับในหัวใจของคนไทยไม่ว่าจะผ่านมาเป็น10
ใช่ครับ
ปีเป็น100 ปีนะครับก็ไม่เคยลืมว่านะครับพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนั้นทรงวางรากฐานหลายอย่างให้กับประเทศของเรามาเป็นร้อยๆปีนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านคมนาคม
ครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของการปรับรูปโฉมของประเทศให้มีภาพลักษณ์นะฮะขนบธรรมเนียมประเพณี
อืม
ไม่ให้ฝรั่งต่างชาติดูถูกได้นะครับพระองค์เป็นในหลวงที่เสด็จประพาสยุโรปนะฮะเป็นพระองค์แรกแล้วก็ที่มีการรู้กันมาช้านานก็คือทรงเลิกทาสใช่
อืม ครับ
ใช่
ไหมฮะอย่างวันนี้นะฮะกลุ่มของทางคปท.นะครับเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยนะครับ โดยคุณอุทัยยอดมณีนายกองค์การนักศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหงก็ได้นำประชาชนนะครับเดินทางไปสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์นะครับรัชกาลที่ 5 ที่ลานพระบรมรูปทรงม้านะครับแล้วก็คุณอุทัยก็บอกนะครับว่าวันนี้เป็นวันปิยมหาราชเรารำลึกถึงองค์พระมหากษัตริย์ผู้ที่ทรงประกาศเลิกทาสยกเลิกการกดขี่ประชาชนนะครับ นี่นะฮะ ก็วันนี้ก็ไปแล้วก็มีการพูดด้วยนะครับ ฉะนั้นก็เรียกร้องให้ประชาชนนะฮะออกมาร่วมกันแสดงพลังปฏิรูปประเทศไทยให้หลุดพ้นจากการเป็นทาสระบอบนายทุนของนักการเมืองแล้วก็เอ่ยชื่อ พันตำรวจโททักษิณนะที่กำลังครอบงำสังคมไทยจนเกิดความขัดแย้งมานานหลายปีนะครับ แล้วก็พูดถึงการแทรกแซงกระบวนการนิติรัฐนิติธรรมเพื่อผลประโยชน์ของคนไม่กี่คนนะครับและอีกไม่นานมานี้ก็จะมีเรื่องของพรบนิรโทษกรรมซึ่งวันนี้คุณอุทัยก็บอกด้วยนะครับ รัฐบาลพยายามจะออกพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมเพื่อล้างความผิดของกระบวนการคอร์รัปชันโดยให้ผู้ที่ต้องคดีของคตส.หลุดพ้นคดีทั้งหมดทั้งเรื่องทุจริตรถดับเพลิงที่ศาลมีคำพิพากษาไปแล้วหรือเรื่องทุจริตบ้านเอื้ออาทรที่กำลังอยู่ในการพิจารณาของปปช.นะครับถ้ารัฐบาลยืนกรานจะเดินหน้าผลักดันออกร่างพระราชบัญญัตินี้นะครับ ก็จะ มีการออกมาต่อต้านและคปท.จะเดินหน้าต่อต้านจนถึงที่สุดขอให้รัฐบาลคอยดูนะครับตั้งแต่สัปดาห์หน้าเป็นต้นไปถ้ารัฐบาลยังไม่ยอมถอยนะครับคปท.จะเดินหน้าจะต่อต้านร่างพระราชบัญญัติที่กำลังร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ นี่คุณอุทัยนะครับกับทนายนกเขา ก็นำพี่น้องประชาชนนะครับวันนี้มา
ครับ
อันนี้อยู่ในเขตของการประกาศ
พรบความมั่นคง
พรบความมั่นคงอยู่นะฮะ
ครับแต่ว่าเมื่อวานเขาขออนุญาตกับทางตำรวจแล้วขอเข้าไปในพื้นที่นะครับแล้ว
ใช่ครับ
ครับ
ก็ ไปประมาณ 10 โมงกว่าๆออกมาจากพื้นที่ประมาณสักเที่ยงเศษๆนะครับ
อืม
แล้วก็ยังมีกำหนดการที่จะต้องเคลื่อนไหวกันต่อเนื่อง3 วันติดนะฮะพรุ่งนี้ก็ จะเดินทางไปที่วัดพระศรีรัตนศาสดารามพระบรมมหาราชวังหรือวัดพระแก้วเพื่อกราบสักการะ นะครับโดยใช้เส้นทางถนนหลานหลวงราชดำเนินกลางสนามหลวงนะครับพรุ่งนี้เนี่ยจะเดินทางออกจากพื้นที่แยกอุรุพงษ์เนี่ยประมาณ 11 โมงนะครับบ่าย 3 โมงก็ไปที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะครับ แล้วก็วันศุกร์ 25 ตุลาคมเนี่ยก็มีกำหนดการจะไปที่ย่านเยาวราชนะครับ ก็จะไปรณรงค์เชิญชวนให้ประชาชนเนี่ยมาร่วมการชุมนุมที่แยกอุรุพงษ์ให้มากขึ้นนะฮะ
ในขณะที่คุณสุริยะใส กตศิลานะครับ ก็พูดถึงเรื่องของร่างพรบนิรโทษกรรมฉบับนี้นะฮะ บอกว่า เป็นวาระหลักของรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรมาตั้งแต่ต้น
ครับ
นะฮะแล้วก็คอยที่จะหาจังหวะพยายามมาหลายครั้งที่เลือกเอาจังหวะนี้ก็เพราะว่ารัฐบาลอยู่ในช่วงขาลงไร้ผลงานไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะครับฉะนั้นป่วยการถ้าคิดว่ารัฐบาลนี้จะเปลี่ยนใจหรือว่าถอยร่างพรบฉบับนี้นะครับในขณะที่กลุ่มคัดค้านก็มีเพียงกลุ่มที่อยู่ตรงข้ามรัฐบาลซึ่งทักษิณก็คงประเมินแล้วว่าไม่มีพลังเหมือนเดิมที่สำคัญนี่นะฮะ ที่สำคัญกองทัพเองก็ไม่รู้ร้อนรู้หนาวกับประเด็นนี้แล้วก็มีท่าทีเห็นดีเห็นงามด้วยซ้ำไปยังไงก็แล้วแต่นะครับในส่วนของเครือข่ายองค์กรภาคประชาชนยังเดินหน้าจัดประชุมแกนนำองค์กรเครือข่ายทั้ง 77 จังหวัดในวันอาทิตย์ที่ 27 ตุลาคมนี้นะครับเพื่อกำหนดแผนการเคลื่อนไหวคัดค้านนะครับกระแสต้านจากคนเสื้อแดงมันก็มีแต่ว่าเป็นแค่พอเป็นพิธีนะฮะไม่ได้จริงจังอะไรเพราะแกนนำเสื้อแดงจริงๆก็คือทักษิณ ส่วนแกนนำนปช.บางคนก็แค่ดราม่าตีโพยตีพายสุดท้ายก็ต้องหยุดเพราะอาจจะหลุดโผครม.รอบหน้าที่สำคัญสังคมต้องจับตารัฐบาลอาจฉวยโอกาสสร้างสถานการณ์ความรุนแรงในช่วงพิจารณากฎหมายวาระ2และฉวยโอกาสออกเป็นพระราชกำหนดหรือพรก.แทนก็สอดคล้องกับแผนการในคลิปถังเช่า
อืม
ที่มีการหารือเตรียมการกันภายในนะครับ
อืม
โดยยิ่งลักษณ์ในฐานะรัฐมนตรีกลาโหมมีการเรียกประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติและกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในอ้างว่ามีการเตรียมการรับผลกระทบ กรณีคำตัดสินคดีเขาพระวิหารแต่ความจริงแล้วเนี่ยเขาหารือแล้วก็เตรียมการกรณีนิรโทษกรรมให้ทักษิณด้วย
เออ
นี่นะฮะฉะนั้นเนี่ยคนที่เสื้อแดงที่ออกมาพูดตีโพยตีพายเนี่ยนะฮะคุณสุริยะใสบอกก็ตีโพยตีพายไปแค่นั้น
อืม
นะฮะ คนพวกนี้กลัวที่จะหลุดโผครม.จะตาย
ใช่ครับ
นะฮะ
ซึ่งวันนี้คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับก็ได้พูดในรายการของทาง Blue Sky Channel นะครับแล้วก็ถามนายกยิ่งลักษณ์โดยตรงนะครับว่าต้องตัดสินใจแล้วนะฮะว่าคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนั้นจะเอาครอบครัวหรือจะเอาประเทศชาตินะครับถ้าเอาประเทศชาติก็คงได้อยู่ในประเทศนี้แต่ถ้า ตัดสินใจเอาครอบครัวก็จะได้ไปอยู่กับครอบครัว นะฮะ
อืม
ซึ่งผมกับคุณสุเทพ นะฮะก็ยืนยันแน่วแน่ว่าไม่เอานิรโทษกรรมนะครับมั่นใจเราพร้อมจะต่อสู้ในกระบวนการยุติธรรมนะครับ ในขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยวันนี้คุณจารุพงษ์เรืองสุวรรณร่ายยาวเลยนะฮะบอกเลยนะครับว่าความจริงแล้ว
ครับ
ร่างกฎหมายฉบับนี้เริ่มต้นเป็นฉบับที่เสนอโดยนายวรชัยเหมะสสสมุทรปราการพรรคเพื่อไทยเนื้อหาเนี่ยไม่ได้ยกเว้นความผิดในส่วนของผู้สั่งการก็คือเนื้อหาไม่ได้เหมาเข่งนะฮะและถ้าเป็นไปตามร่างที่นายวรชัยเสนอมันจะขัดกับหลักการรัฐธรรมนูญมาตรา
อืม
3 มาตรา 29 และมาตรา 30 ที่ระบุว่าการจะเขียนกฎหมายจะยกเว้นกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งไม่ได้ ผลการพิจารณาของกรรมาธิการวิสามัญจึงออกมาแบบที่ ให้ได้หมดทุกกลุ่ม นะฮะซึ่งรัฐบาลต้องชี้แจงให้ประชาชนเข้าใจว่าถ้าต้องการขับเคลื่อนเรื่องนี้ไปได้ก็จะต้องไม่ให้กฎหมายนี้ขัดกับรัฐธรรมนูญ
อืม
อันนี้คุณจรุพงศ์พูดก็น่าสนใจนะฮะว่ามันไม่มีหรอกฮะร่างกฎหมายที่จะออกมาแล้วเนี่ยนะครับอย่างที่เหวงก็ดีณัฐวุฒิก็ดีหรือว่าใครบางคนที่เป็นแกนนำเสื้อแดงออกมาพูดแก้เกี้ยวว่าเราเห็นด้วยที่จะให้มีร่างพรบนิรโทษกรรมยกเลิกนะฮะความผิดให้กับประชาชนแต่พวกผมแกนนำไม่ต้องมายกเลิกให้ผมนะฮะ
อืม
คือกฎหมายเนี่ยมันไม่สามารถที่จะไประบุแบบนั้นได้
อ๋อ
ระบุชื่อไม่ได้
ระบุชื่อไม่ได้คุณก็รู้อยู่นะฮะเหวงก็รู้อยู่นะทุกก็รู้อยู่แต่ก็พูดเอาหล่อไปอย่างนั้นแหละ
ครับ
อืม
นะฮะจริงๆคือถ้าเกิดจะยกโทษมันก็ต้องยกโทษตามนี้แหละนะฮะก็คือว่าอะไรก็ตามแต่นะฮะที่มันเกี่ยวเนื่องกับเรื่องเดียวกันกระบวนการเดียวกันองค์รวมเนี่ยมันก็ต้อง เหมาเข่ง
อืม
นะฮะทีนี้เหมาเข่งและประชาชนก็ไม่ยอมสิฮะ
ครับ
อืม
นี่นะฮะประชาชนก็ไม่ยอมก็มีการเคลื่อนไหวกันนะครับซึ่งทางด้านของ
ครับ
คุณจารุพงษ์เรืองสุวรรณวันนี้ก็บอกนะฮะว่าได้สั่งการให้ผู้ว่าราชการจังหวัดให้นายอำเภอตอนนี้ทำงานอะไรฮะตอนนี้ให้ผู้ว่าให้นายอำเภอทำงานหลักอย่างหนึ่งก็คือว่าไปชี้แจงกับประชาชน
อืม
ว่าการออกกฎหมายนิรโทษกรรมตามที่นายประยุทธ์สิริพานิชนะฮะได้เสนอปรับมาตรา 3 นั้นมันเป็นไปตามวิถีแห่งประชาธิปไตยอย่างไร
อืม
นี่ฮะและก็สั่งการไปอีก3ข้อให้หาข่าวอย่างใกล้ชิดรายงานมาสม่ำเสมอถ้าพบว่ามีการเคลื่อนไหวขอให้พยายามเข้าไปเจรจาให้กลุ่มพวกนั้นเคลื่อนไหวเพียงในจังหวัดนะฮะแล้วก็ต้องประเมินสถานการณ์ตลอดเวลานี่สั่งผู้ว่าเลยนะฮะ
อืม
กระจายไปทุกจังหวัดตอนนี้นะฮะ
ให้ไปชี้แจงหรือว่าสกัด
ให้ไปชี้แจงถูกต้องนะฮะแล้วก็คุณจารุพงษ์เรืองสุวรรณก็พูดนะฮะซึ่งนายประยุทธ์สิริพานิชก็ต้องฟังเพราะนายประยุทธ์เป็นคนบอกนะครับบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยนะฮะพอปรับแก้มาตรา
ครับ
3 แล้วมันไม่ได้เกี่ยวกับการคืนเงินให้คุณทักษิณไม่เกี่ยวเลยผมยืนยันยังไงก็ไม่เกี่ยว
อืม
วันนี้คุณจารุพงศ์บอกนะฮะบอกว่า คือนักข่าวถามว่าพูดชัดๆได้เลยหรือไม่ว่ากฎหมายนี้ถ้ามันผ่านแล้วเนี่ยจะไม่มีการคืนเงินให้คุณทักษิณคุณจารุพงศ์บอกว่ามันไม่เกี่ยวข้องอะไรนะฮะไอ้เรื่องการคืนเงินไม่คืนเงินเนี่ยเขาจะต้องไปฟ้องขอคืนเงินจากศาลเอง
อืม
ก็ต้องไปตัดสินอีกครั้งเป็นอีกตอนหนึ่งและจะไปห้ามเขาไม่ให้ไปยื่นได้อย่างไรเขาขอความยุติธรรมในสังคมนี้การขอความยุติธรรมผ่านศาลนั้นเป็นสิ่งที่ทำได้นี่ฮะ ฉะนั้นชัดเจนนะฮะว่าเมื่อกฎหมายนี้ผ่านแล้วก็บอกว่าอะไรก็ตามแต่ที่มันเกิดขึ้นหลังรัฐประหาร 19 กันยาในชั้นของการสอบสวนของกตสนั้นจะต้องไม่มีจะต้องยกเลิกหมดนะฮะ
อืม
การยึดทรัพย์เนี่ยมันก็เกิดขึ้นอยู่ในตรงนั้น
ของกสส
ครับ
ของกตสฉะนั้นถ้าร่างกฎหมายนี้ผ่านแล้วคุณทักษิณไปฟ้องขอเงินคืนแน่นอน
ใช่
แล้วนายประยุทธ์บอกจะไม่เกี่ยวได้ยังไง
อืม
ใช่ไหมฮะเพราะตัวเองเป็นคนที่ทำกฎหมายนี้ออกมาและกฎหมายนี้มันจะเปิดช่องเอาไว้เป็นสายทานใหญ่เลยนะฮะ
ครับ
เป็นบันไดขั้นแรก
คุณจารุพงษ์เนี่ยพูดตรงเลยวันนี้
ครับ
อืม
นะฮะก็คือมันไม่เกี่ยวกันแต่ถ้าเขาจะไปฟ้องขอเงินคืนเองเนี่ยไปห้ามก็ไม่ได้
ครับ
อืม
นะฮะแล้วคุณทักษิณเนี่ยท่านผู้ชม คิดว่าเขาจะฟ้องไหม
อืม
เขาฟ้องแน่เขาฟ้องแน่
เขาจะเอาเงินคืนไหมใช่ไหมฮะ นี่สิฮะ
แล้ววันนี้เนี่ยนะครับที่ สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือว่านิด้าเนี่ยเขาก็สำรวจความคิดเห็นประชาชนมา 1,252 ตัวอย่างนะครับสำรวจ 2 วัน 21-22 ตุลาคมนะครับหัวข้อเรื่องพรบนิรโทษกรรมกับความวุ่นวายทางการเมืองเนี่ยก็ไปถามประชาชน ว่าเห็นด้วยไหมถ้าหากว่าพรบนิรโทษกรรมครอบคลุมทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นระดับแกนนำผู้สั่งการแล้วก็คนที่ต้องคดีจากการตรวจสอบของคตส.ยกตัวอย่างเช่นคุณทักษิณ
ครับ
ประชาชนส่วนใหญ่ร้อยละ 57.91 ตอบว่าไม่เห็นด้วย ควรจะดำเนินการไปตามกฎหมายเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยจะทำให้กฎหมายบ้านเมืองเนี่ยละหลวมขาดการบังคับใช้ที่ไม่จริงจังใครที่ผิดก็ว่าไปตามผิด เพราะไม่เช่นนั้นอาจจะกลายเป็นบรรทัดฐานในทางที่ไม่ถูกต้องในสังคมนะครับแล้วทำให้เกิดความขัดแย้ง ที่เห็นด้วยเนี่ยมีเพียง 29.07% นะฮะ
อืม
แล้วก็ที่ไม่แน่ใจเนี่ย 13.02 นะครับ ถามลึกลงไปอีกบอกว่า หากพรบนิรโทษกรรมผ่านความเห็นชอบเนี่ยมันจะมีผลทำให้การยึดทรัพย์คุณทักษิณ 46,000 ล้านเป็นโมฆะรัฐบาลต้องจ่ายคืนพร้อมดอกเบี้ยเนี่ย ประชาชนส่วนใหญ่ร้อยละ 65.89 บอกว่า โอ้อย่างนี้ยิ่งไม่เห็นด้วยใหญ่เลยนะฮะเพราะว่าคุณทักษิณมีความผิด เป็นทรัพย์ที่ได้มาโดยมิชอบมีการดำเนินคดีตามกฎหมายไปแล้วถ้าหากว่าคืนให้เนี่ยอาจจะมีหลายกลุ่มออกมาประท้วงเกิดความขัดแย้งวุ่นวายตามมา ที่เห็นด้วยมีเพียงร้อยละ 20.05 เท่านั้นนะครับที่เหลือ 14.06 ก็บอกไม่แน่ใจ
อืม
นะฮะ นี่ฮะ
นี่นะฮะ ข้อสรุปของการสำรวจนี้นะฮะ ทางอาจารย์พิชัยรัตนดิลก ณ ภูเก็ตนะคณบดีคณะพัฒนาสังคมและสิ่งแวดล้อมเนี่ย ก็สรุปให้ฟังอีกทีนะฮะว่า ผลจากการสำรวจเนี่ยแสดงให้เห็นชัดเจนว่าประชาชนส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยกับการนิรโทษกรรมแบบล้างความผิดและล้างโทษแบบสุดซอย ไม่เห็นด้วยกับการคืนทรัพย์สินที่ถูกยึดจากการทุจริต แล้วก็เชื่อว่าหากพรรคเพื่อไทยผลักดันร่างพรบจนผ่านสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาไปได้จะนำไปสู่ความขัดแย้งและความรุนแรงทางการเมืองอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับการที่ผลสำรวจออกมาในลักษณะนี้บ่งบอกว่าประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศยังคงยึดหลักนิติรัฐนิติธรรมเพราะพวกเขาเชื่อในหลักการที่คนทำความผิดควรได้รับโทษนะฮะแล้วก็ยังแสดงอย่างมีนัยยะถึงการไม่ยอมให้ฝ่ายนิติบัญญัติล้มล้างอำนาจศาลเพราะว่าเนื้อหาร่างพรบที่ผ่านกรรมาธิการฉบับนี้จะล้มล้างอำนาจศาลด้วยการล้างโทษให้กับทักษิณด้วย
อืม
นี่นะฮะเมื่ออำนาจศาลถูกล้มล้างสังคมก็จะไม่มีหลักนิติรัฐใดๆให้ยึดต่อไปอีกก็จะเหลือแต่หลักของเสียงข้างมากที่ถูกผลักดันโดยความปรารถนาแห่งผลประโยชน์
อืม
ครับ
นี่นะฮะ
นี่ฮะเอาละฮะเราพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมาคุยข่าวกันต่อในวันนี้นะฮะเชิญครับ